อยู่กันดิ
จัดไปพี่น้องจัดไป
อ้าว มาสะดอนจะคาทอกเออจัดไปจ้ะโอ้ยตรงนี้ว่าควันสะบานที่หา
<laughs> คนทางนี้ว่าควันจะบานเลย
เออมาอย่าทุกคนอัดคลิปก่อนเลยเอ้ยจะไปในห้าง
พี่เอาหมักแตงมากินก่อน กับสบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลามก็ได้มาดำนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ดำนามือมือที่สองทุกคนเนาะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆเนาะ บ่าวลามหาก็กินข้าวแล้วก็สิลงดำนาเนาะทุกคน <laughs> ผู้ น้องก็ลงดำก่อนนะสบายดีเนาะทุกคน
ไหวให้ไหวจงให้ยันขาดหน้าเลยเด้อจะหน่อยเด้อ
เนี้ยก็
ว่าไหวจงให้อันไหวเบ็ดยันให้ขาดหน้าเด้อถ่ายจะหน่อยมันขาดหน้าจะหน่อย
เออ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 
แน่
โอเคโอเค ยิ้มใส่กล่องนะแม่
โอ้บอยดูหน้าสด
หน้าหน้าสุด
ยา แต่งน้ำมางามๆก็
เดี๋ยวบ่าวลามสิลงน้ำหน้าเนาะทุกคนเนาะ เห็นอยู่ว่าเนาะ
ใช่
กล้องนี่แหละ เห็นได้อยู่
แต่อันนี้มาเลยอันนี้เบิ่งอ่ะเบิ่งปลาตัวกับมัดหัวมัดห้า
กดอัน กดดับเลยเหรอดับนะเจ้าเลย
อยู่กันดิ
จัดไปพี่น้องจัดไป
อ้าว มาสะดอนจะคาทอกเออจัดไปจ้ะโอ้ยตรงนี้ว่าควันสะบานที่หา
<laughs> คนทางนี้ว่าควันจะบานเลย
เออมาอย่าทุกคนอัดคลิปก่อนเลยเอ้ยจะไปในห้าง
พี่เอาหมักแตงมากินก่อน ไปเลย
อารมณ์ซี่
อารมณ์สิ
กองแตก เมื่อไรมากองแตกเนี่ยว่าพ่นจนหายหมด
หากินหมักแตงกับพี่น้องเนาะ จะกินแล้วบ่นี่ กินหมดได้นี่
อันละกา เมื่อนั้นนั้นบ่ดำ คันบ่ดำแล้วเอื้อคือแล้วก็ว่า
เอาแกงมากินพี่น้อง
ว่าแล้วน่ะ
นะ
ถ้าบ่อยากดำ บ่ดำแล้วบ่ตอง
อืม
ที่ที่บ่ต้องมือบ่ดำแล้วมาแล้วมึง เออเจ้าว่าสิขายนอกขายนอกนะขายกันไปกันได้ เออให้ลูกมาเลือกเอาลูกละกันได้ อยากได้แบบได้แม่น่ะจ่ายให้ว่ะ ได้น่ะก็มาบ่ดำน่ะ มาแล้ววันนี้ เล่าน่ะก็เฮ็ดเนาะ อันน้องเคยออกกับอันน้องสาวออกนั้นเล่าบ่ได้ออกว่ะ ตอนนั้นเราเฮ็ดแล้วบ่
เดี๋ยวปนิ่งหมักแตง
ลงก็ลงก่อนหมูลงแต่เช้านะเรา
ดำแล้วสองไหเนาะทุกคนเนาะ ก็สิ ขึ้นพักเที่ยงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ขึ้นกินข้าวกินน้ำเนาะ หลังจากดำแล้วสองไหแล้วก็สิขึ้นกินข้าวกินน้ำเนาะทุกคนเนาะ